เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครบ เจ็ดสิบ พรรษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคหนังสือ วารสาร นิตยสาร นิยาย เพื่อร่วมโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดหมื่น เล่ม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยบริจาคได้ที่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ห้องสมุดประชาชนอำเภอ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกแห่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด สี่ สี่ ศูนย์ หนังสือที่ได้รับบริจาคจะนำไปให้บริการที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหนังสือชุมชนทุกแห่ง
ไทยน้อมใจ ถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก